ข้อสอบเข้าม.4 ข้อนี้ใครหาคำตอบได้บ้างคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีเส้นทแยงมุมยาว 6 และ 8 เซนติเมตร จงหาเส้นรอบรูปยาวเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะคะอันดับแรกเราก็วาดรูปก่อนเลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเราก็วาดได้นะคะว่าด้านทุกด้านเนี่ยจะต้องยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็เส้นทแยงมุม 2 เส้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือด้านหนึ่งยาว 6 ด้านหนึ่งยาว 8 นะคะ แล้วสมบัติของเส้นทแยงมุมสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็คือเส้นทแยงมุมเนี่ยจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ตั้งฉากด้วยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าเส้นทแยงมุมเนี่ยพอเราแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ ปรากฏว่าเราจะแบ่งได้ 3 3 แล้วก็ 4 4 นะคะ ก็คืออันนึงเป็น 3 อีกอันนึงเป็น 3 นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น 4 อีกอันนึงเป็น 4 นะคะ ตามเส้นทแยงมุมที่โจทย์กำหนดมาให้ เพราะว่าเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ด้านทุกด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยจะมีค่าเท่ากันนะคะ ซึ่งเราสังเกตเห็นเนี่ยเราจะพบว่าข้างในรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยจะมีรูปสามเหลี่ยมเนี่ยที่เท่ากันอยู่ทั้งหมด 4 รูปนะคะ ดังนั้นเราสามารถดึงออกมาได้ 1 รูปก็คือมีด้านหนึ่งเนี่ยยาว 3 นะคะ ด้านหนึ่งยาว 4 ซึ่งจะเหมือนกันทุกๆรูปเลย ทีนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะให้เป็น x นะคะ ซึ่งตามทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะคะ ก็จะเป็น 3กำลัง2บวก4กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2 3กำลัง2บวก4กำลัง2เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 9 บวกกับ 16 9บวกกับ 16 ก็มีค่าเท่ากับ 25 นะคะ 25 เท่ากับ x กำลัง2นั่นหมายความว่า x เนี่ยเท่ากับ 5 ซึ่งตามสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน 1 ด้านเนี่ยก็คือยาว 5 นั่นหมายความว่าความยาวรอบรูปเนี่ยก็คือ5คูณ4ก็เท่ากับ 20 นั่นเองค่ะ